เราก็ยังอยู่ที่ Västervik ประเทศสวีเดนนะคะ ตอนนี้เราก็ได้เจอแล้วนะคะ กับพี่สาวของเรานะคะป้าป้าปกป้องใจดีนะคะ สองสาวมาเจอกันนะคะ พี่น้องคานตามตูดกันมานะคะ <laughs> สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็แวะมาหาคุณป้าป้าปกป้องนะคะป้าป้าปกป้องใจดีนะคะ เรามาแฮนสโพเรามาเยี่ยมเขานะคะ เขาชื่อว่าช่องป้าป้าปกป้องใจดีอยู่ที่สวีเดนนะคะ cheera dang พาชมมาเยี่ยม ทีนี้เรามาดูสวนเขานะคะ เขาพามาเบิ่งสวนเขานะคะ นู่นนู่นคนนู้นอ่ะคนคนที่ใส่ชุดสีส้มนู้นนะคะ ตุปุตุปุตรงนู้นนะคะ นี่คือป้าป้าปกป้องนะคะป้าป้าปกป้องใจดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสวนเขานะคะ นี่นะคะ สวนเขา อยู่ดีๆไม่ว่าดีนะคะ มาเช่าสวน มาเช่าสวนทำนะคะ อยู่ที่สวีเดนนะคะ
เนี่ย บูแบลูกเบลอเลย
โอ้ ว้าว เขาปลูกบัวแบด้วยนะ
ลูกเบลอเลยหวานหวาน
โอ้ลูกเบลอเลยอ่ะ
อืม
อุ้ยบัวแบลูกเบลอเลยค่ะ
หวานหวาน
ลูกบักใหญ่เลยเห็นไหม
หวานหวาน
นี่นี่นี่ลูกโตมากเลย
อืม Jättegott Det är sött. Det är jättegott.
นี่นี่นี่ลองชิมกันนะคะ
อืมก็พอกัน
อืม
อืม
อืม อุ้ยพี่น้อยอร่อยมากเลยอ่ะ
ก็นั่นน่ะสิมันหวาน
อืมอร่อยมากๆเลยค่ะ
อืม อืมอืมหวานหวาน
เขาอืมเขาอร่อยมากจริงๆนะไม่ได้
หวานหวาน
ไม่ได้พูดเล่นนะคะพูดจริงพูดจริงเรื่องจริงเรื่องจริง
หวานหวาน
เรื่องจริงเรื่องจริงหวานมาก กินกันเนี่ย
อืมหวานหวาน
อืม
หวานหวาน
กินคาต้นเลยค่ะพี่น้องค่ะเนี่ย
หวานมาก อืม
เนี่ย
ลูกใหญ่มาก
บัวแบนะคะบลูเบอรี่บลูเบอรี่
ลูกใหญ่มาก
ลูกใหญ่นะคะปลูกเอง ก็เลยใหญ่อืม
อืมอร่อยเห็นไหม
อืม
ลูกใหญ่มาก
มีพริกด้วยนะคะโอ้ยตาย พริกมีสี่ห้าลูก
เผ็ดมาก
โอ้ยมีหลายอู้ดอกอยู่นะไม่ใช่ขี้เล่นๆนะ
อืม
นี่สวนป้าป้าปกป้องใจดีนะคะ
อืม
อู้แต่บัวบลูเบอรี่อร่อยมากบัวแบเนี่ย
อร่อย
แซ่บอีหลีคัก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 
อร่อย
กินคาต้นน่ะเขาเรียกว่าสุกคาต้นค่ะ
อืมอร่อย
นี่กินแบบสดๆเลยนะคะ
อร่อย
นุ้ยอร่อยจริงอร่อยจริงไม่ได้โกหก
หวานหวาน หวานหวาน อืม อืม jättegott
อืมนี่นี่อร่อยจริง
อืมอร่อย
อืมนี่นี่ อร่อยจริงค่ะอร่อยจริง นี่ นี่สะอาดปลอดสาร ปลูกเองปลอดสารแล้ววันนี้ฝนตกเลยนะคะล้างให้เรียบร้อย อืม นะอืมยำยำยำ นี่จริงๆจริงๆเก็บจากต้นเลยค่ะเก็บจากต้นเนี่ย ต้นนี้เลย อันนี้ปลูกเองนะคะ ลูกใหญ่
โอ้ยชิล่ามาดูบวบฝรั่ง
เนี่ย ไปดูบวบฝรั่งด้วย เขาบอกให้ไปดูบวบฝรั่ง เจอแต่บวบไทยไปเจอดูบวบฝรั่งมั่ง
โอ้ลูกเบลเลอร์เลยโอ้ย
ไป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  พี่น้องเขาชวนมาดูบวบฝรั่งมาดูเลยมาดูเลยโอ้ มันใหญ่แบบนี้นี่เองเขาถึงเรียกบวบฝรั่งดูสิพี่น้องโอ้ยพี่น้องขามันมันใช่เล็กๆนะเนี่ยบวบฝรั่ง มีหน้าเขาเรียกบวบฝรั่งจริงนะคะ บวบฝรั่งจริงๆนี่ใหญ่เบ้อเร่อเบ้อเต๋อเลย
ลูกเบลเลอร์เลยเห็นไหม โอ้ลูกใหญ่มากเห็นไหมโอ้
ปัดทิโทหาที่เคยเห็น
วายตัสตู
ปึ้ง
โอ้
<laughs> ฝรั่งงงนะคะอะไรฝรั่งฝรั่งนะคะ
โอ้ยลูกใหญ่จริงๆ
โอ้
ดูนี่ดูดกด้วยเห็นไหม ฝรั่งเดบิทีเดยูโร เดแฮฝรั่งสบายเลย
ถ่ายเอาเด้อถ่ายเอาเด้อหูให้ญ่จริงๆ
โอ ทิตา ชีล่าเปิดตรงนี้ให้หน่อยดิเนี่ยโอ้ลูกเบลเลอร์ลูก
โอ้ให้เปิดให้ดูด้วย <laughs> ให้เปิดบวบฝรั่งให้ดูด้วยดูสิเอาเอาป้าป้าถ่ายเอาโอ้ย
โอ้ โอ้ ยใหญ่จริงๆทิตา
ใหญ่ <laughs> สาธิตการกินบัวแบจากต้นนะคะบลูเบอร์รี่โอ้ยนนนั่นโอ้ยสดๆเลยนะคะน้ำฝนล้างให้เรียบร้อยนะคะไม่ต้องห่วงนะคะเนี่ยเห็นไหมอร่อยไหม
ทั้งดก อืม อืมอร่อยอร่อยอืม
อืม นี่คือช่องป้าป้าปกป้องใจดีนะคะ
อร่อยจริง
Är det någon av er två som kan engelska?
นี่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 อย่างดกเลยพี่น้อง แย่ง
จากต้นเดียวกัน
แย่ง แย่งกันถ่ายเลยนะคะนี่เด็ดแล้วนะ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 นี่
อืมอร่อย
หม่ำเข้าปาก อื
อืม
ม อุ้ยอร่อยจริงๆไม่ได้พูดเล่น
อร่อย หวานอืมอร่อย
หวานเนาะ
อืมหวาน
อืม
อืม
หวานกรอบอร่อย
ต้องเก็บเพราะว่าเดี๋ยว นกมากิน
เหรอ
อืมนกมันจะมากิน
ต้องรีบเก็บนะคะ เดี๋ยวนกจะมาแย่งนะคะ <laughs> แย่งนกกินก่อน อุ้ยดกจริง
หวาน บำรุงสายตา กินขี้ดินไปด้วย
บำรุงบำรุงสมองบำรุงสายตา
อืม
แล้วก็มี
ขี้ดินด้วย
เบต้าแคโรทีนนะคะ <coughs> ช่วย ชะลอชะแลความชราก่อนชะลอด
โอ้
อร่อย
สรรพคุณมากมาย อืมอร่อย อร่อยจริง
ถ่ายอยู่ต้นต้นเดียวนี้ได้เป็นคลิปหนึ่งคลิปเลยนะคะวิดีโอ <laughs> เนี่ยมาดูนี่ดูนี่ต้นนี้ ไปแย่งกันกินต้นเล็กหมด อืมเนี่ย กินให้หมดต้นเลยวันนี้โอ้โห
อืม ดูซิว่าใครกินนั่นแหละ
<laughs> อืม
แย่งกินโบแบร์ฉันละ อืมดูดิ
ถ่ายสวยๆนะดูนี่ลูกเบลอเบเตอเลยเนี่ย
โอ้
เนี่ยเนี่ย
นี่ลูกใหญ่มากเลย
นี่
นี่นี่ลูกใหญ่ลูกใหญ่ลูกใหญ่
ลูกยังใหญ่เลยค่ะ
อืมนี่นี่เข้าปากเลยเดี๋ยวนกมากิน
ป้าป้าเขาบอกว่ารีบกินแย่งนกนะคะเพราะนกจะมาแย่งกิน
Vem är det som ligger begravd här?
อืม
วินดูวู
Vem är det som är begravd här?
นี่นะคะชื่อพันธุ์นะคะอเมริกันบัวแบร์ อร่อยมากๆนะคะ
อืมอร่อยจริง
ไปหาซื้อเลยรับรองได้เลยนะคะอร่อย อร่อยบอกต่อนะคะอร่อยจริงๆไม่ให้
เขาให้ค่าโฆษณาป่ะน่ะ
ไม่ให้ค่าโฆษณา
อืมอร่อยว่ะ
แต่อร่อย บอกได้แค่อร่อยก็เลยบอกต่อนะคะ บัวแบร์ปลูกเองนะคะเนี่ยในสวนคุณป้าป้าปกป้อง ต้นอันนี้มันจะตายเบื่อไหมเนี่ย
ไหน
เนี่ย กินติดติดมันนะมันจะตายไหม
ต้นอะไร
เนี่ยต้นเนี้ย
ตายที่ไหนอะดอกไม้
โอ้ดอกไม้ไม่ตายนะคะกินได้ค่ะไม่ใช่คืนนี้นอนซักแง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 ก
ดอกไม้ไปตายได้ไงอีนี่ ต้นดอกกินจนหมดเลยกู
ดูดูสิ ดูบางคนนะนั่งกิน อุ้ยแต่อร่อยค่ะอร่อยพูดได้ก็พูดอีกอร่อยจริง
กินที่ดิน กินที่ดินไปด้วย
กินขี้ดินไปด้วยนะคะเพราะว่าฝน ฝนสะตูดขึ้นมา ไม่ใช่คืนนี้ไหลจอกไหลจอกเด้อ กินเยอะ
โอ้ยดูมะเขือเทศสิเนี่ยมะเขือเทศออก
อืม โอ้ไปดูมะเขือเทศก่อนนะคะ เขาพรีวิวมะเขือเทศตรงนู้น
มะเขือเทศออกแล้ว มีมะเขือเทศด้วยนะคะมีอ้ยู่ห้าลูก
โอ มะเขือฝรั่ง
มะเขือเทศ มีอยู่ห้าลูก
มีอยู่ห้าลูกเขาบอกอย่างงี้
นี่ก็ถั่วฝรั่งเห็นไหมเนี่ยออกดอกสีแดงเนี่ย
ถั่วฝรั่งกินได้ไหม
ได้สิทำไมจะกินไม่ได้ก็ถั่วฝรั่ง
<laughs> เขาบอกถั่วฝรั่งค่ะเป็นสีแดงด้วยเพิ่งเคยเห็นนะคะ
ดอกถั่วฝรั่งไง
ว้าติโทปฏิโทปฏิถัง
แล้วดอกนั้นน่ะหอมหอมดมดูได้เลย
โอ้ย
หอมหอม
Den stora squashen är mogen, är inte den?
ปัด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 
ฮะ
Squashen här.
ยอก็คลิปปะเนี่ย ดูฮอซักไปดูฮอคนนี้คันคลิปปะ
ดูคนมานั่งรอนะคะ นั่งรอเราชิมบัวบงบัวแบ พี่น้องค่ะเขาจะทำพิธีดึง <laughs> ดึง ดึง ดึงบวบฝรั่งแล้วนะคะมาสิพีเตอร์ เขาจะตัดแล้วนะคะ
Du?
คอม
Bach, Bach-skivor.
อ๋อบักกิม
ปะขี้
Va? Stämmer det i fåglarna? Va?
เอาเอาเหอะนั่นแหละฝรั่งจะทำพิธีตัดบวบแล้วนะคะแต่แด้แด้นะคะ
อ่า แล้วบัวฝรั่งตัดเลย
อู้มันใหญ่จริงๆ
โอ้ใหญ่จริง
Var ska jag klippa den då?
คุณอะ มือหุ้ม
แฮ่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  แฮ่แฮ่แฮ่
Här, här, här. Men jag har sån liten kniv.
อ๋อฉันเยอะ
ตัดแล้วตัดแล้ว
อัตาเนี่ย
มันใหญ่ จริงๆเขาเลยรีบตัดนะคะเดี๋ยวมันจะใหญ่เกินนะคะ
Akta ner? Vadå akta ner?
มายอคันฟิกเซน
ดูแฟดิส
อ๋อฮะวิสาดอวิสาดอเพชร
ดูดูโอ้
โอ้ย
โอ้บักใหญ่เลย
บวบฝรั่ง
อุ้ยดูดอกไม้ค่ะ ดอกไม้สวยมากนะคะ อุ้ยแปลกตานะคะ เพิ่งเคยเจอนะคะ ดอกแบบแบบนี้นะคะ เขาเรียกว่าดอกอะไร ดูนะคะ ดูสวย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  อุ้ยสวยจริงๆค่ะ สวย นี่นะคะ สถานที่นี้นะคะ คือเขา เขามาเช่านะคะ เช่า เช่าเพื่อปลูกต้นไม้กันนะคะ ไม่ได้ซื้อนะคะ เช่ากันเลย เนี่ย
ถ้ามีบ้านแบบนั้นซื้อ
อ๋อ ถ้ามีบ้านแบบนี้เขาบอกว่าเป็นซื้อนะคะ
ต้องซื้อต้องซื้อ
ต้องซื้อ อ๋อ
อันนั้นราคาหนึ่งแสนโคน
<coughs> อันนี้หนึ่งแสนโค่นนะคะ
สามสามแสนกว่าบ้านเรา
หนึ่งแสนโค่น ประมาณสามแสนบ้านเรานะคะ เนี่ย เขาซื้อนะคะ แบบนี้ซื้อที่ซื้อนะคะ
ถ้ามีบ้านน่ะต้องซื้อ
อ๋อ ถ้ามีบ้านนะต้องซื้อ แต่ถ้าเป็นสวนเปล่าๆจะเช่า อุ้ยดอกไม้แต่ละหลังสวยงามมากๆ อุ้ยนี่ดอกดอกนี้ก็แปลก ว้าว wonderful
สวยงาม
สวยมากๆเลยค่ะ เพิ่งเคยเจอนะคะ ดอกแปลกๆทั้งนั้นเลยที่นี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยสวยจริงๆ สวยจริงๆ ดูดิ ดูดิ
อ้าใครมาเนี่ย
ติดติดอุด นี่ก็อีกนะคะ นี่ก็อีกดอก
สวย number N วะ number N วะ
ไข่
โอ้ยดกมาก ดูสิแอปเปิ้ลดกมาก
นี่ก็แอปเปิลนะคะ แอปเปิล
โอ้ยดกมากเป็นพวง
แอปเปิลแดง ดูนะคะ ห้อยตรงเตงตรงเตง ดูนะคะ เขาแบบหนักมากนะคะ
โอ้ย ดกมาก
มีทุกพวง มีทุกพวง
ดกจริงๆ
ดูดูดูใกล้ๆนะคะ ชุบ ดู ห้อยระยงระยาง มีทุกพวง <laughs> ว้าว
โอ้ย
มีทุกพวงเลย
ดกจริงๆ
ดูดิเนี่ย มีคนถ่ายแอบถ่ายเขาก็ด้วย
เด็กดกจริงๆเด็กจริง
สวยทุกบ้านสวยทุกหลัง
ๆโอ้ย
อุ้ยนี่ยิ่งสวยงามนะคะดู
โอ้ยตรงนั้นน่ะสวยอะเห็นไหม ดอกสวยมากเห็นไหม
สวยเห็นแล้ว
ว้าวสวยมากเลย
สีหวานหวาน
ว้า ว
โอ้บ้านนี้สวยมากเล้ย
โอ โซฟีนั่น
บ้านนี้สวยมาก
จ้า
บ้านนี้สวยมาก ขอบอก
อืม
อุ้ยนี่ดอกนี้ก็แปลก
โอ้ยดูดิ อันนั้นก็บวบฝรั่งนะเห็นไหม
บัวฝรั่ง
โอ้ ตัดชมพูสวยนะ
วันนี้พาชมดอกไม้เลยนะคะ อย่างเดียวเลยนะคะ สวย
สวยจังสวยจัง
สวนที่เขาปลูกดอกไม้นะคะ อุ้ยนี่นี่นี่มาเจอดอกนี้ ดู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 อุ้ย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  ดอกนี้ก็แปลกนะคะ นี่นี่ดอกนี้ก็แปลก นี่
อืมสวยจังเลย
พี่น้องดูกุหลาบดอกนี้ กุหลาบต้นนี้สีเขาสวยงาม อุ้ยนี่ก็ดอกกุหลาบอะไรอะดอกกุหลาบน้อยๆอะดอกกุหลาบหนูอะสวยมากเลยพี่น้อง อู้ว้าวว้าว เป็นพุ่มเป็นพวงเต็มไปหมดเลย ตรงนี้นะคะ แต่เขาไม่ได้ตัดหญ้านะคะ บ้านนี้เขาลืมตัดหญ้า เขาลืมตัดหญ้านี่ไงนี่ไงเป็นพุ่มเป็นพวงแบบนี้เต็มไปหมดเลยนะคะ ดอกกุหลาบดู
โอ้
ดูนี่ดูดิ
แขกบ้านไหนมาถ่ายรูปเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
โอ้ยถ่ายทางหลังสิยองยองยองเยาะอยู่นะ โอ้ดอกนี้อย่างเบลอเบเต๋อเลย
โอ้แขกบ้านไหนมา แขกบ้านไหนมาเนี่ย
โอ้
โอ้แขกแขก
โหแอปเปิลเขาดกมากเลย
ทรงมันสวยทรงต้นมันสวย
ดู ดูค่ะ แอปเปิลต้นเตี้ยไงก็เลยสวย เนี่ย ระยะระยะดูสิ
เขานั่งใต้นี้ด้วย
เท่าเอวนี่เลย โอ
เขานั่ง้กินใต้นี้
ยดูดิดูดิดูดิ นี่ โอ้ยอีกสักหน่อยจะได้กินอย่าง
อืม
อย่างดีเลยนะคะเนี่ยแอปเปิลน่ะ พี่น้องดูสวนนี้นะคะ
สวยมาก
เขาทำแอปเปิล เขาตัดกิ่งแต่งกิ่งเขาดัดเออเขาดัดแต่งกิ่ง
เขาดัดเขาดัด เขาดัดต้นไม้เขาดัดเป็นเป็นเป็นรั้ว
ให้เป็นเป็นรั้วน่ะ สวยมากเลย
สวยมากเลย
คนที่พูดแทรกไม่ใช่ใครนะคะป้าป้าปกป้องนะคะ ถ่ายไปนะคะ ไม่ต้องมาแทรกทางช่อง cheera dang พาชม <laughs> โอ้ลูกกำลังน่ากินเลย
Den och det.
เนาะเด็ดเฮียแล้วเด่น
โอ
กินบักบักกะ
้ สวยมากเลยค่ะ เขาขายด้วยนะคะ
ร้านเขาขายแสนหนึ่ง
แสนหนึ่งนะคะหนึ่งแสนนะคะ หนึ่งแสนโครูเนอร์นะคะ นี่ โอ้ยโอ้ยชอบตรงรั้วที่เป็นไอเนี่ยรั้วที่เป็นแอปเปิลเนี่ยค่ะเขาดัดเขาดัดกิ่งให้มันตัดต้นดัดกิ่งให้เป็นรั้วได้เลยนะคะ อุ้ยทำสวยทำสวย
เออทำ สวย
very good very good วันนี้ป้าป้าปกป้องนะคะพาทัวร์นะคะ พาทัวร์ดูต้นไม้บ้าน ที่เขาเช่าเขามาเช่าปลูก เขาเช่าพื้นที่นะคะ
เป็นกูดิเหรอพูดดิ
ในการปลูกนะคะ
สิ
Yes.
อ๋อ
ดอกกุหลาบหอมนะคะ แต่
ดอกกุหลาบ
ดอกกุหลาบเดสมอลเล่แล้วนะคะ
บ้าไป
นี่นะคะ ชมกันไปนะคะ
โอ้ เก็บ
อะไรอีกเนาะ
กุหลาบบวบฝรั่ง
เจอบวบฝรั่งตกใจอีกแล้วนะคะ
บวบฝรั่งสีเหลือง
โอ
บวบฝรั่งสีเหลืองเห็นไหม
้ ว้าว
บวบฝรั่งสีเหลืองเห็นไหม
อันนี้นะคะ เริ่มจะแก่แล้วนะคะ เลยเป็นสีเหลืองนะคะ บวบฝรั่ง
ไม่ใช่เขาพันธุ์นี้เอง
อ๋อ ไม่ใช่ค่ะ
เขาพันธุ์สีเหลือง
เป็นพันธุ์สีเหลืองนะคะ
ชีลาก็ว่าไปโน่น
ไม่ใช่พันธุ์ ไม่ใช่พันธุ์สีเขียวนะ อันนี้เป็นพันธุ์สีเหลืองนะคะ
พันธุ์สีเหลืองมันคนละพันธุ์
แต่บวบไม่ใหญ่เท่าบ้านป้าป้าปกป้องนะคะ บ้านป้าป้าปกป้องโคตรใหญ่เลย บวบบ้าน
สวยมาก